สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึงเรื่องการโหลดใบประกาศนะครับ การรู้เท่าทันสื่อแบบทดสอบออนไลน์นะครับ โดยแบบทดสอบนี้นะครับมีผู้ที่สนใจเยอะแยะมากมายนะครับ และบางท่านนะครับก็ติดปัญหาในเรื่องการดาวน์โหลดใบประกาศนะครับ วันนี้ krucom studio ก็จะมากล่าวถึงวิธีการดาวน์โหลดนะครับใบประกาศ หลังจากที่ท่านทำแบบทดสอบผ่านเกณฑ์ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ให้ท่านเข้าไปที่ ลิงก์นี้เลยนะครับ ลิงก์ดาวน์โหลดใบประกาศนะครับ ก็กรอกอีเมลเข้าไป เลือกเกียรติบัตรที่ต้องการนะครับ ในที่นี้ก็จะเป็นเกียรติบัตร การรู้เท่าทันสื่อนะครับ ตรวจสอบอีเมลนะครับ ตรวจสอบ ตัวพิมพ์เล็ก ตัวพิมพ์ใหญ่ การเว้นวรรค นะครับ เครื่องหมายพิเศษนะครับ ให้ตรงกันกับที่ท่านกรอกลงไปใน Google Form นะครับ เลือกรายการเกียรติบัตร จากนั้นกดที่ปุ่มค้นหาครับ ระบบก็จะค้นหาเกียรติบัตรของท่านนะครับ เห็นไหมครับ ก็คลิกที่ปุ่มดาวน์โหลดเกียรติบัตรได้เลยนะครับ ก็จะปรากฏชื่อขึ้นมาแบบนี้นะครับ สำหรับท่านที่พบเจอปัญหานะครับ ผมจะมี เคสตัวอย่างให้นะครับ อย่างเช่น ท่านนี้นะครับ อีเมลของท่านนะครับ สมมติว่าท่านเอาอีเมลนี้มากรอกลงไปนะครับ เห็นไหมครับ ระบบก็จะบอกว่าไม่พบเกียรติบัตรของท่านนะครับ ไม่พบเกียรติบัตรของผู้ใช้ Gmail ตัวนี้นะครับ คุณสศิธรตรงนี้นะครับ เพราะว่าอะไรนะครับ เพราะว่าตอนที่คุณสศิธรนะครับทำแบบทดสอบใน Google Form คุณสศิธรกรอก Gmail ตัวแรกนะครับ เป็นตัวพิมพ์เล็กนั่นเองนะครับ ทีนี้ผมจะลองเปลี่ยน Gmail ของคุณสศิธรเป็นตัวพิมพ์เล็กนะครับ จากตัวพิมพ์ใหญ่นะ เลือกใบประกาศ รู้เท่าทันสื่อนะครับ จากเมื่อสักครู่นะครับ ค้นหาไม่เจอ เราลองเปลี่ยน ตัวอักษรตัวแรกเป็นตัวพิมพ์เล็กนะครับ บางทีท่านอาจจะลืมได้นะครับ อ่า เป็นยังไงครับ พบเกียรติบัตรเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สามารถดาวน์โหลดได้นะครับ ทีนี้ท่านที่สองนะครับ ท่านที่สองก็เหมือนกันนะครับ คุณปุ๊กนะ คุณปุ๊ก Gmail ก็เป็นตัวพิมพ์ใหญ่นะครับ ค้นหาเกียรติบัตรไม่เจอเหมือนกันนะครับ เพราะว่าเวลาที่ท่านกรอกลงใน Google Form นะ ท่านกรอกเป็นตัวพิมพ์เล็กนะครับ เวลาท่านมาค้นหาท่านก็ต้องกรอกเป็นตัวพิมพ์เล็กเช่นเดียวกันนะครับ นี้ถึงจะเจอนะครับ สำหรับการดาวน์โหลดเกียรติบัตรนะครับ แนะนำนะครับ แนะนำเลยให้ท่านใช้เครื่องคอมพิวเตอร์ในการดาวน์โหลดนะครับ ซึ่งคนที่สนใจเกียรติบัตรตัวนี้นะครับ มีเยอะนะครับ ผมไม่สามารถดาวน์โหลดให้ทุกท่านได้นะครับ เพราะว่า มันเยอะมากนะครับ ผมก็ขอทำคลิปมาอธิบายนะครับ เบื้องต้นให้ท่านตรวจสอบดังนี้ก่อนนะครับ หรือหากท่านค้นหาหลายรอบแล้วไม่เจอนะครับ คนคนนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวพิมพ์เล็กหรือตัวพิมพ์ใหญ่ก็ไม่เจอนะครับ เห็นไหมครับ ลองเปลี่ยนเป็นตัวพิมพ์เล็ก ก็ไม่เจอเหมือนเดิมนะครับ สันนิษฐานได้สองแบบก็คือท่านไม่ผ่านเกณฑ์นะครับ หรือระหว่างที่ท่านทำแบบทดสอบ และกดปุ่มส่งแบบทดสอบนะครับ ระบบเต็มนะครับ ระบบเต็มเกิดการ error เกิดการ error แบบนี้ ทางผู้ที่จัดทำแบบทดสอบนะครับ Gmail ของเขาก็จะส่งเกียรติบัตรเข้าไว้ใน Google Drive นะครับ การส่งเกียรติบัตรไปใน Google Drive ของเขานั้นนะครับ ก็จะใช้ฟังก์ชัน ซึ่งฟังก์ชันนั้นเกิดการ error นะครับ ส่งฟอร์มไม่สำเร็จก็สามารถทำให้เรา ไม่ได้เกียรติบัตรนะครับ อ่ะ วิธีแก้ปัญหาก็คือ หนึ่ง ให้ท่านทำใหม่อีกหนึ่งครั้งนะครับ ทำใหม่อีกหนึ่งครั้งนี่ คือการแก้ปัญหาเบื้องต้นนะครับสำหรับมือถือบางท่านที่ดาวน์โหลดไม่ได้เป็นเพราะอะไร เพราะว่าท่านไม่ได้ลงแอปพลิเคชัน Google Drive นะครับ ให้ท่าน เข้าไปดาวน์โหลดแอป Google Drive นะครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบ Android หรือว่า iOS นะครับ สามารถดาวน์โหลด ลงมาติดตั้งที่เครื่องได้นะครับ เมื่อท่านดาวน์โหลดมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ท่านก็จะ สามารถดาวน์โหลดเกียรติบัตรตัวนี้ ผ่านมือถือได้นะครับ ผมได้ทดลองแล้วนะครับ ทีนี้ผมจะขึ้นภาพ Insert มันทำได้จริงหรือเปล่านะครับ หลังจากที่ ติดตั้ง Google Drive ไปแล้วนะครับ ครับ ตอนนี้เราก็จะมาเช็คนะครับว่าในเครื่องมี Google Drive หรือเปล่านะครับ อ่ะ มี Google Drive นะครับ เห็นไหม ทีนี้เราจะเปิด ในโทรศัพท์นะครับ วิธีการก็กรอกอีเมลลงไปนะครับ จากนั้นเลือกเกียรติบัตรที่ต้องการก็จะเป็นเกียรติบัตรรู้เท่าทันสื่อนะครับ กดคลิกตรวจสอบนะครับ ระบบก็จะค้นหาเกียรติบัตรให้ท่านนะครับ เห็นไหมครับ กดที่ปุ่มดาวน์โหลดนะครับสำหรับท่านที่มี Google Drive นะครับ เขาก็จะให้เลือกบัญชี เราก็เลือกบัญชีไหนก็ได้ครับ กดตกลงนะครับ ระบบก็จะ ขึ้นใบเกียรติบัตรให้นะครับ ท่านก็สามารถโดยการคลิกที่จุดสามจุดด้านมุมบนขวานะครับ กดที่ ดาวน์โหลดนะครับ เพียงเท่านี้ใบประกาศก็จะส่ง เข้าเครื่องเรียบร้อยแล้วนะครับ หรือท่านจะส่งอีเมล เข้าเครื่องตัวเองก็ได้นะครับ ส่งสำเนา นะครับผ่าน Gmail ก็ได้นะครับ ถึงใครก็ถึงตัวเองนั่นแหละนะครับ ก็สามารถกดส่งได้แบบนี้นะครับเบื้องต้น หรือ ท่านสามารถคลิกที่จุดสามจุดมุมบนด้านขวานะครับ เปลี่ยนเป็น เว็บไซต์แบบเดสก์ท็อปนะครับ แบบนี้นะครับมันก็จะเหมือนกับในคอมพิวเตอร์เลยนะครับ ก็อีเมลลงไปนะครับ เลือกเกียรติบัตรที่ต้องการ คลิกปุ่มตรวจสอบนะครับ กดดาวน์โหลด เห็นไหมครับ สำหรับวันนี้ krucom studio ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้พบกันคลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องให้เราด้วย สวัสดีครับ